สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคย มาทำ random ทำ <laughs> random ยังไม่มีเวลาทำ pick a deck a card นะคะ pick a deck a card มันต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องอยู่กับการทำคลิปอะหลายชั่วโมงนะ ก็คือเราก็ต้องทำคลิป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 ลงใช่ไหมเออ แล้วเสร็จแล้วก็ต้องเอามาตัดต่อใช่ไหมเออ แล้วก็ต้องรอใช่ไหม <laughs> นั่นแหละมันก็ก็นาน ทีนี้ก็ยังยังไม่มีเวลาเป็นของตัวเองอ้ออีกเรื่องหนึ่งนะแม่หมอเชิญชวนทำบุญนะแม่หมอเป็นสะพานบุญบอกบุญนะทำบุญร่วมกับแม่หมอได้ ถ้าใครอยากร่วมนะ เพราะว่าการทอดกฐินเนี่ยมันมีกันทุกวัดแหละที่ทุกทุกวัดเลยที่วัดบ้านของคุณหรือวัดที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะทำบุญกฐินเพราะเป็นประเพณีของประเทศไทยของเรามาเป็นประเพณีของชาวพุทธของเรานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะร่วมบุญกับแม่หมอนะคะ ก็ร่วมได้นะคะแม่หมอเอ่อ <coughs> โพสต์เข้าไปในชุมชนแล้ว วันนี้เราจะมาทำแรนดอมกันในหัวข้อเรื่องที่ว่าเขาส่องคุณบ้างไหมนะเขาคนนั้นของคุณนะคะ คุณนึกถึงคนนั้นของคุณนะคะ <laughs> ไม่ใช่มาถามแม่หมอนะคะ ใครล่ะ ใครเหรอ <laughs> ไม่รู้ <laughs> นะเขาคนนั้นของคุณนะ เขาอะมาส่องคุณบ้างไหมนะ ส่องแล้วรู้สึกอย่างไร Tower เหรอ ไพ่พระ The Hierophant หรือ Hierophant นะคะแปดถ้วย <coughs> แม่หมอมองว่าเขาไม่ได้จงใจที่จะเปิดเข้ามาแล้วก็มาส่องคุณโดยเฉพาะนะหมายถึงว่าเข้ามาปุ๊บแล้วไปกดหน้าโปรไฟล์คุณเลื่อนๆดูอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะแม่หมอมองว่าเขาก็กดเข้ามาเพื่อที่จะโพสต์ story ของเขาหรืออะไรของเขาแล้วก็ดันเห็นโพสต์ของคุณนะคะดันเห็นโพสต์ของคุณก็เลยต้องต้องดูเป็นการส่องแบบอ่าโดยบังเอิญนะเห็นโพสต์โดยบังเอิญก็เลยต้องดูไม่ได้ไม่ได้แบบเจาะจงเข้ามาส่องนะแล้วพอส่องแล้วเห็นแล้วเขารู้สึกอย่างไรก็จะเป็นสิบถ้วยนะคะแล้วก็ justice หนึ่งดาบ สิบถ้วย Justice หนึ่งดาบ หมายถึงว่าเขาส่องแล้วเขาก็เห็นคุณมีความสุขดี แล้วเขาก็มีความสุขไปกับคุณด้วย แล้วมันมีความที่แบบก็อยาก action อยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้กดไลค์ไม่ได้คอมเมนต์อะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นความลับของกันและกัน คุณคือความลับของเขา และเขาก็คือความลับของคุณ คุณกับเขาไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรอะ เออไม่สามารถที่จะ action กันในเรื่องของ อืม ความที่เปิดเผยได้น่ะ แต่เขาก็รักคุณนะ เก้าถ้วย พอเปิดเข้ามาเขาเห็น อุ้ยทำไมดูดีจัง ดูสิ มีความสุขโพสต์ story มีความสุขมากเลย ก็มีความสุขไปด้วย แล้วก็หลงรักคุณอยู่แล้วเดิมทุนก็รักคุณอยู่แล้ว พอเห็น story หรือเห็นโพสต์ story ก็รักคุณเพิ่มขึ้น <coughs> แต่ไม่ action อะไร action ไม่ได้ เพราะมันเป็นนะ action ไม่ได้ สิบไม้ action ไม่ได้ คุณกับเขาเป็นคนในความลับหรือว่าคุณกับเขายังไม่ได้เปิดเผยถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบก็ไม่ได้เปิดเผยให้กันรู้ว่าแอบรักแอบชอบกันอยู่ไม่ได้บอกนะคะ ก็คือยังแอบรักแอบชอบอยู่ก็เลยยังไม่กล้าเปิดเผยแสดงตน ยังแสดงตนในคอมเมนต์ในอะไรยังไม่ได้ ถ้าคุณดิวกันแล้วคุณเนี่ยยิ่งเป็นคนในความลับของกันและกัน ก็ยิ่งแสดงตนอะไรไม่ได้เลย เครียดคิดมากแล้วก็ปวดหัวใจอยู่ อยาก action เออเห็นโพสต์ story ของคุณแล้ว อยาก action แต่ action ไม่ได้ แต่สำหรับผู้ที่ move on กันไปแล้วก็คือ บางรายอาจจะบล็อกกันไปแล้ว แต่เขาไปเห็นคุณในแพลตฟอร์มอื่น หรือเขาใช้แพลตฟอร์มอื่น แล้วก็เห็นคุณโดยบังเอิญ เขาก็รู้สึกเจ็บปวดหัวใจมากๆ แล้วก็เพราะว่าก็ยังคิดถึงคุณอยู่กำลังจะตัดใจจากคุณได้แล้ว แต่พอมาเห็นโพสต์หรือ story ของคุณก็ยิ่งจะเครียดเข้าไปหนักนะคะเก้าดาบแล้วก็ Knight ดาบนะคะ คิดมากเลยทีเนี้ยอืมว้าวุ่นเลยทีเดียว <laughs> นะคะก็คือเขาส่องคุณทั้งสามสถานะนะ หรือสถานะไหนก็ได้นะคะ เขาส่องคุณนะคะ ส่องไม่ได้เจาะจงว่าจะเข้ามาส่อง แต่ว่าส่องแน่นอนเห็นแน่นอนนะคะ แล้วก็รู้สึกดีมีความสุขไปกับคุณด้วย แต่ action ยังไม่ได้นะคะ เรามาดูฟังใจเขากันค่ะ สับก่อน กรีดก่อน อ่า <laughs> กรีดเสร็จแล้วก็สับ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  <laughs> ตอนทำคลิปใหม่ๆนะคุณ ดิฉันอะหัวเราะ อันนี้นี่เอ่อ อันนี้ก็คือ อะไรเขาเรียกอะไร ตัด ตัด ตอนดิฉันทำคลิปใหม่ๆนะคุณ ดิฉันก็เป็นคนที่ชอบหัวเราะนะ เขาก็แซวเข้ามา เอาสักเป๊กไหม สักเป๊กไหม <laughs> ไม่นะ ไม่ได้เมา เออ เอามาดูซิว่า ฟังใจเขารู้สึกยังไง อยู่ที่เธอ อยู่ที่เธอตัวนี้นะ แม่หมอมองว่านะ เขาก็รอจังหวะ รอเวลา รอโอกาส ที่จะได้ action กับคุณนะ อยู่ที่เธอเนี่ย นี่ แค่หลับตาเนาะ แค่หลับตาน่ะ ก็คือมีแต่คุณอยู่ในหัวใจของเขานะคะ อุ้ย เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน เอาดีๆนะ เขาเป็นห่วงคุณนะ ทั้งสามสถานการณ์นะ เขาเป็นห่วงคุณนะจ๊ะ เป็นห่วง มีความอยาก action มีความอยากที่จะดูแล มีความที่อยากจะถามไถ่ สารทุกข์สุขดิบ แต่ไม่กล้า เขาหลงโปรไฟล์ของคุณ เขารักคุณ เวลาคุณลง story ลงโพสต์ story อะไรก็แล้วแต่ เขาหลงรอยยิ้มของคุณ เขารักในความเป็นคุณ อืม ชีวิตลิขิตเองก็รอเวลานะคะ เอ่อ ชีวิตลิขิตเองกับอยู่ที่เธอเนี่ย แม่หมอมองว่าเขารอเวลารอโอกาส รอทราย รอสาร อะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่เขา เขาจะได้ take action กับคุณนี่ไง สู่จาง จาง <laughs> สู่กลางใจเธอ เขารอคอย โอกาส รอคอยทราย สัญลักษณ์ อ่า รอคอย เอ่อ สารอะไรบางอย่าง ที่จะได้ action กับคุณนะคะ สู่จาง จางอีกแล้ว สู่กลางใจคุณนะ จะได้ เอ่อ เข้ามาในชีวิตของคุณ อีเห็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเขารักคุณทั้งหมดทั้งตัว ทั้งหัวใจเขาให้คุณหมดเลยเด้อ เขารักคุณนั่นแหละ แต่ว่านะ สถานการณ์คุณย่อมรู้ดี สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ มันยัง action ไม่ได้ แต่รักส่อง ส่อง โดยบังเอิญแล้วก็รัก โดยบังเอิญ ในเค มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ เขาฝากมาบอกอะไรคุณจ๊ะ ในวันนี้นะ สับเลยสับเลยชับชับชับสับเลยสับเลยชับชับชับแล้วก็ตัด เขาฝากมาบอกอะไรคุณ I am grateful for the spirit not lesson ก็คือเขารู้อะนะคะ เขารู้บทเรียนทางจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของเขาคุณสื่อสารถึงกันได้อันไหนคะ I look I know ไม่ใช่ I look เห็นไหม I know I want a discretion a distraction from your plan ก็หมายถึงว่า นะ ฉันรู้สึกถึงคุณ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ห่างไกลกันก็ตามในค่ะ I want to be more than friend ฉันน่ะอยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะ ไม่ได้อยากเป็นแค่นี้นะจ๊ะ <laughs> หรือบางท่านที่ดีลกันแล้วที่เป็นเป็นมากกว่าเพื่อนแล้วอ่ะก็คืออยากให้เป็นมากกว่านี้อยาก up level นั่นเองนะ I replay our conversation over and over เขาก็แบบ พอเขาเห็น story คุณหรือเขาเห็นโพสต์ของคุณแล้ว เขาก็ดูมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นเองเย้ส่อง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 อย่างแน่นอน I want you I love you เขารักคุณนะคะ ก็จบไปใน random นี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็มี Super Thanks ให้ แล้วก็มีผู้ที่ร่วมบุญทอดกฐินกับแม่หมอมาแม่หมอขออนุโมทนาด้วยนะคะ เดี๋ยวพอถึงวันทอดนะคะ แม่หมอก็จะถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปเอามาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านได้ดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จากนางไหมพยิปซีบ๊ายบาย